เสียงลมคำราม
ครับสำหรับโครงการปั่นจักรยานตามรอยแม่นะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอสุคิรินนะครับ ก็ได้จัดขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคม 2558 นะครับ โดยวัตถุประสงค์เนี่ย เราต้องการที่จะเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า โดยที่ว่าอำเภอสุคิรินเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ หลาย ๆ อย่าง เรื่องธรรมชาติเส้นทางน้ำตกภูเขา ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมปั่นที่สุคิรินเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไปในตัวนะครับ คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็ได้ทำให้บ้านเมืองของสุคิรินเป็นที่รู้จักน่าอยู่น่าอาศัยนะครับ และก็ได้ชมธรรมชาติอากาศอันบริสุทธิ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยนักปั่นจักรยาน จากโครงการปั่นจักรยานเมื่อวันที่ 20 ปั่นเพื่อแม่นะครับ ก็คือ Bike for Mom ส่วนหนึ่ง มาจากอำเภอแว้งอำเภอสุไหงโกลกนะครับอำเภอสุคิริน และก็นักปั่นอิสระ และที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนในอำเภอสุคิรินได้ร่วมปั่นประมาณสัก 200 กว่าคนนะครับ โดยเราใช้ระยะเส้นทางปั่นเนี่ย 32 กิโลเมตร เริ่มจาก พระตำหนักสมเด็จย่าซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลสุคิรินนะครับ ใกล้กับที่ว่าการอำเภอสุคิริน และก็ปั่นไปทางบ้านไอกุเปาะผ่านไปยังโตโมะนะครับ และก็ไปสิ้นสุดที่ฟาร์มตัวอย่างของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่บ้านไปประโจนะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดโครงการนะครับสำหรับการปั่นครั้งนี้นะครับ ก็รับทราบนะครับว่าหลายคนมาลงทะเบียนนะครับไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปั่นจักรยานในครั้งนี้อย่างมีความสุข และก็ได้เป็นโอกาสอันดี ที่เราได้เทิดพระเกียรติแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถร่วมกัน และขอทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสได้มาเยือนอำเภอสุคิรินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยความยินดียิ่งครับ ขอขอบคุณครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลม และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นจักรยานไป
ปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน
จักรยานก็คงเหมือนกัน ขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเราไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา จักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา